แบงค์50พลาสติก รุ่นที่มีกล้องดูดาว คุณรู้ไหมครับว่าใบนี้ผมซื้อมา หลักพันกันเลยทีเดียวนะครับใครถ้ามีสวยๆนะครับอาจได้สูงถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับกับแบงค์รุ่นนี้นะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับเป็นแบงค์50พลาสติกซึ่งนะสิ่งที่เราอยากให้ท่านแยกให้ออกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกและกระดาษและรุ่นเพราะว่าแบงค์50นะบางทีหลายคนยังสับสนนะครับแบบนี้นะครับกับแบบที่เป็นแบบที่13ที่เป็นภาพของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวใช่ไหมฮะอันนี้นะครับเราต้องแยกให้ออกครับเราเลยเรียกว่าเป็น50พลาสติกมีกล้องดูดาวคุณรู้ไหมครับใครมีแบบนี้นะยืนยันว่าเรารับซื้อจริงๆนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์พลาสติกนะครับแบบหนึ่งที่ผมนะฮะประกาศรับซื้อนะครับซึ่งผมเคยประกาศรับซื้อไปหลายครั้งแล้วนะครับนะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับวันนี้นะครับนะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแบงค์พลาสติกรุ่นนี้กันนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมขออ้างหนังสือนะฮะเล่มนี้แล้วกันนะฮะเป็นหนังสือที่เรียกว่าเป็นคู่มือธนบัตรไทย หนังสือคู่มือธนบัตรไทยนะฮะ นี่นะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะฮะคู่มือธนบัตรไทยนะครับใครมีแบบเนี้ยนะครับใครมีแบบเนี้ยนะครับนะจองคิวไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะถ้าของออกมาเยอะคนอื่นเอาคิวราคาไปก่อนแล้วบอกเลยว่าหลักๆเนี่ยราคามันจะล่วงลงนะพูดง่ายๆก็คือนะถ้าคุณเอามาใบแรกอาจจะได้สักประมาณ 5,000 ต่อมาก็ 4,000 3,000 2,000 หรืออะไรมาเนี่ยแล้วแต่การหาเจอนี่แหละครับหลักการซื้อของสะสมมันเป็นอย่างนี้ออกมาเยอะราคามันจะร่วงนะครับวันนี้นะครับนะผมจะเปิดให้ดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์50พลาสติกรุ่นนี้ก่อนนะครับสำหรับแบงค์50รุ่นนี้นะครับนะเดิมทีนั้นตอนที่ออกมานั้นนะครับก็ออกมานะครับราวๆนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2540 เนาะเขาก็จะเรียกกันว่าเป็นนะแบงค์นะที่ เป็นพลาสติกนะแต่ว่านะครับนะภายหลังก็มีการเปลี่ยนเป็นกระดาษเนาะคุณจะอาจจะแยกไม่ออกนะระหว่างแบบนี้นะแบบนี้เป็นกระดาษ นี่นะมีกล้องดูดาวนะสังเกตมีกล้องดูดาวมีอะไรได้ง่ายมากครับเพราะว่า มันมีแต่รุ่นมันมีภาพเอกลักษณ์อะไรไม่เหมือนกันอันนี้เป็นกระดาษ นะครับเป็นกระดาษถ้าพูดถึงรุ่นที่เป็นแบงก์กระดาษนั้นน่ะประกาศใช้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2547นะที่เป็นกระดาษนะครับที่เป็นกระดาษแต่ถ้าเป็นพลาสติกล่ะ พลาสติก พลาสติกนี่ไงฮะข้อมูลของแบงค์พลาสติกเนี่ยนะบอกมาว่ามีการประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2540 ต่างกัน7ปีนะกับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกระดาษนะครับนะต่างกัน7ปีนะครับ แล้วก็ยังนะพูดถึงอย่างลายน้ำลายน้ำที่เห็นอย่างนี้ข้างบนก็จะเป็นนะครับลายน้ำของ นะในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ตรงอันนี้จะเป็นช่องว่างแล้วเห็นเลข50อยู่ข้างใน นั่นแหละครับนะเป็นพลาสติกโพลิเมอร์ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการให้แบงค์นั้นนะครับนะอยู่ได้นานๆนะเพราะว่าแบงค์ที่เป็นกระดาษนะชำรุดง่ายครับนะชำรุดง่ายก็เลยเอาแบงค์พลาสติกนะฮะมาใช้ในช่วงนั้นนะเรียกว่าเป็นแรกๆของการใช้แบงค์พลาสติกเลยนะครับนะแล้วนะปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อแบงค์พลาสติกนั้นนะครับไม่สามารถที่จะนะทนความร้อนได้มีการหดตัวโดนแดดตากแดดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีการหดตัวแล้วก็มีลอกมีอะไรนะตอนหลังๆก็เลย50ก็เลยกลับไปเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะกลับไปเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะฮะใช้มา7ปีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีขึ้นอ่ะก็เลยกลับมานะเหมือนเดิมนะครับแล้วรุ่นแบบนี้นะที่เป็นพลาสติกนะจำนวนการผลิตนะผมบอกเลยว่าโคตรเยอะแหละนะโคตรเยอะนะแล้วแต่ลายเซ็นนะถ้าเกิดนะใครรู้เกี่ยวกับเรื่องของลายเซ็นเนี่ยนะ ก็จะเห็นนะฮะลายเซ็นมีหลายลายเซ็นมากราคาที่เล่นกันอย่างลายเซ็น อำนวยนะคุณอำนวยเริงชัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คู่มือบอกไว้อยู่ประมาณ150เนาะถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นหมวด 0S พอพานนะครับก็อาจจะได้นะสูงอยู่สักประมาณ 200-300 อะไรประมาณนี้นะครับนะอยู่ที่หมวดแต่ถ้าเกิดเป็นพูดถึงเรื่องของความพิเศษอะไรอื่นๆนะก็ ไม่ค่อยมีนะครับนะสุดท้ายนะสิ่งที่เรามาเจอเกี่ยวกับแบงค์นี้นะความพิเศษที่ทำให้ผมซื้อแพงๆนะนั่นคือหมายเลขครับอันนี้ FC ส่งมาขายล่าสุดเลยนะครับหมายเลขนะหมายเลขที่มีการปั๊มผิดพลาดถามว่าปั๊มผิดพลาดยังไงนะให้คุณดูนะครับเนี่ยนะข้างบน นะข้างบนนะเดี๋ยวดูนะข้างบนอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยปั๊มพลาดหายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งครับ นะแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งก็อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครึ่งหนึ่งก็อยู่ข้างล่างนะฮะหัวอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงก็เพราะเป็นงี้ไงในวงการเขาเลยเล่นกันกลายเป็นแบงค์ที่มีค่าถ้าคุณไปใช้เนี่ยค่าของแบงค์ใบนี้จะมีค่าเพียงแค่50บาทเท่านั้นแต่พอคุณเอามาขายผมคุณได้เงินจริงๆยืนยันว่ารับซื้อจริงนะให้สูงด้วยนะครับขอแค่ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะใครมีแบบเนี้ยสามารถติดต่อหาผมได้นะทุกช่องทางตามนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะ Facebook ปาหนันคุณมีของสะสมหายากนะ Facebook ปาหนันนะครับ Line แอดปาหนัน88นะครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับใครมีอะไรนะครับส่งภาพมาประเมินราคาก่อนตกลงราคาก่อนนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออกมาแอบอ้างเป็นเราเยอะระวังให้ดีแล้วกันเราไม่มีให้ทำใบรับรองใบรับประกันคุณไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับถ้าเป็นของที่เราประกาศรับซื้อนะครับ